ได้เหรอ ได้ปะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คือทุกครั้งที่เวลาเป็นรอบของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ย ก็คือผู้คนมากมาย
เออ
เพราะว่าอยากจะมาดูน้องๆ รวมถึง character ตัวอื่นที่โชว์ก่อนหน้านี้ คนก็คือแห่แหนกันมาดูด้วย
เออ
นะฮะ วันนี้
ทำไม ช่วงที่แล้วเรามีใครบ้างนะ โทมาฟ็อกลูกคุณหนูสำรวยเออรอบนี้
ถูกต้อง ใช่ อ่า
มีมาเหมือนกันเออ
ใช่ โอ้ยได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วอยากเจอเลย
อยากเจอเลย
อยากเจอเลย
เพราะฉะนั้นไปเจอกับน้องๆได้เลย Nilknhake ยูสุ Mumu Lunar และ Avocean
โอเค มาค่อยๆมาจ้า มาเลยไป Nilknhake มาเต้นโชว์เฮ้ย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 มายูสุโมมุไปมุไปไปมุไปไปมุไปมุไปมุไปโอ้โห Avocean Avocean Avocean
โอเชียน หูหลุดหูหลุด
เต้นจนหูหลุด เออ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 ใส่ให้นะขอใส่ให้นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย Lunar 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 Lunar
ไม่ไม่ใส่ใส่ได้ Lunar แล้ว Lunar มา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 แล้ว Lunar
Nilknhake มาใหม่นิว เน็กควงควงนิ้วเน็กควงควงนิ้วเน็กควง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 
เออ เออ โอเคขอเสียงปรบมือจ้า
โอเค อ่า
อุ้ย คือไม่อยากให้เพลงหยุดเลยอ่ะเฮ้ย
เพราะว่า
ลูน่า
เฮ้ย ทำไมทำไมเกิดอะไรขึ้น
แวบเดียวเหยียบเรียบร้อยนี่
ห้ามมวยหน่อยห้ามมวยหน่อยห้ามมวยหน่อยเฮ้ย
อ้า ยวายวาย อะไร
Avocean
อ่ะอ่ะช่วยดึงช่วยดึงเออ
ช่วยดึงช่วยดึงช่วยดึง
นี่
เออดึงสองสามเออ
หุย นี่ขนาดเมื่อกี้คือเหยียบเท้าเขานะ
เออ
Avocean ยังแบบว่าเอ้
โอ
อช่วยดึงช่วยอะไรเลย
เออ
Lunar มันหนูสนุกกับการแบบเอ้ยได้เหยียบได้อะไรใช่ไหม อ่า เมื่อกี้มีใครโดนฝากรอยเท้าไว้บ้างนะจ๊ะ
ความสุขเขา เอ้ยมีคนโดนมีคนโดนอยู่เยอะเลย
มีมา <laughs> มากมาย
เออ โอเค
โอ้
มาเมื่อที่มารอบที่แล้ว
จ้ะ
สามสามคนแรกก็มีความสามารถพิเศษ
ใช่
เออรอบนี้เราก็มีเหมือนกันแก๊งเอ
มีเหมือนกัน
อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่จะเหยียบบ้าง Nilknhake Nilknhake โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ยมาแสดงความสามารถพิเศษให้คุณคุณอาคุณคุณคุณย่าวะคุณคุณย่าคุณยายดูดีกว่าเอ
ได้เลย คุณย่าคุณยาย
ออ่ะเริ่มที่ใครดีคุณแก๊ง
ใครดีใครดีเอาเป็น
อยากอยากดูใครก่อนอยากดูใครก่อน
Lunar ไหม
นิวเน็ก ดูหน้าเหรอดูหน้าได้ดูหน้าเลย
Lunar ไหมอ่ะ Lunar ความสามารถพิเศษของหนูคือ
แทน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 แท
แทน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 
น
ว่า
โซเออ
โชว์เหยียบเท้าเดี๋ยว Lunar จะลงไปเหยียบเท้าทุกท่านเลยนะคะว่า
เฮ้ยไม่ได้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 
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่น
อ่าน้องเนี่ยก็ชอบเหยียบเท้าเป็นชีวิตจิตใจเลย
นะ ชอบเหยียบเป็นความแบบน่ารักแต่ว่าแบบไม่ได้ว่าอยากไปเหยียบเองนะแฟนๆน่ะยื่นมาให้เหยียบนะ
เออ ยื่นมาให้ประทับเลย
<laughs> ยื่นมาให้เหยียบเองเลย
เออยื่นมาให้เหยียบเองอ่ะ
เฮ้ยนี่อ่ะ
เอ้ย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 
ไม่ทุกวันที่ผ่านมานะขอบอกเลยนะคุณท็อปว่าแบบว่าทุกคนที่ได้ขึ้นมาบนเวทีเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าเฮ้ยสนุกสนานอะไรกันไปแต่สุดท้ายแฟนๆจับจิ้นว่ะเฮ้ย
ทำไมฮะ ทำไมฮะ เออ เฮ้ย เลยเหรอ
อย่าสร้างกระแสนะ
เออ
เออเต้นลูกทุ่งได้ด้วยใช่ไหม
ยังไง
เต้นลูกทุ่งได้ด้วยปะ Lunar
เออ
Lunar เต้นได้ใช่ไหมอ่ะ Lunar โชว์สเต็ปลูกทุ่งหน่อยหนึ่งสองสามไปโยโยโย
ไป สองสามยายแหลมไปตอนสาวสา
เฮ้เจอเจอเฮ้เฮ้เฮ้
วเอวสาวตาหงสงใจเอ๊ะเอ๊ะทันตา
เฮ้เฮ้ เฮ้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 
แปลกๆแล้วออกออกจากสตาร์ทรถ
เฮ้ เออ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 อ่านี่นี่เดี๋ยวโวเชียนแกล้งเขานะคะอ่ะต่อไปทาง
เออ อ่า น่ารักมาก อ่ะอ่ะอ่ะ ฝั่งนี้บ้างดีกว่าฝั่งนี้บ้างดีกว่าเออ
อ่ะ Nilknhake มา
Nilknhake Nilknhake เออ ให้ Nilknhake ทำอะไรดี พี่แกง
Nilknhake ทำอะไรได้บ้างจ๊ะ
Nilknhake ทำอะไรได้บ้างครับ
Nilknhake เดี๋ยวให้โชว์เมื่อกี้โชว์ไปแล้วแต่โชว์อีกรอบหนึ่ง
เออ
โชว์ปั่นวิปครีมแล้วก็เต้นไปด้วย
อ๋อ น่าสนใจ
Nilknhake พร้อมนะ
Nilknhake พร้อมไหม
ค่ะพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
โซ
วับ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 เต้นไปด้วยเต้นไปด้วย
เต้นไปด้วยยกไปด้วยวับไปด้วยเต้นไปด้วยวับไปด้วยจะปไปด้วยปไปด้วยจะไปด้วยปไป
นี่นี่
อ่า
ขอเสียง
ปรบมือให้ Nilknhake หน่อยครับ
แล้วเมื่อกี้นะ
ทำไม
ก็คือแบบเดินไปนะคนบอกว่า ขอกินวิปครีมหน่อยขอกินเชอร์รี่หน่อย
ขอกินเลย
ทุกคนอยากจะกินมากเลย
เออนะครับโอเค มา ยูสุมูมูดีกว่า
ยูสุ
เออ
ยูสุนี่
นี่
ยูสุ
ยังไงวันนี้อยากให้ยูสุทำอะไร
โชว์หลับไหม
โชว์หลับ
ว่างๆชอบยืนหลับยูสุอ่ะใช่ไหมใช่ไหมยูสุชอบยืนหลับ
เฮ้ยอันนี้หลับอยู่หลับอยู่เฮ้ย เอียงเอียงเลยเมื่อกี้
เออยูสุทำอะไรโชว์เต้นดีกว่า
อ่า
อ่าเพราะว่าคุณเฟยคุณข้าวตังเนี่ยเขาก็มีความแบบว่า
เอวหวานอยู่
เฮ้ยเฮ้ยพูดชื่อพูดชื่อพ่อแล้วดีใจเลยนะเฟยข้าวตังเฮ้ย
เฮ้ย
เออเฟยข้าวตัง
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเข้าตังเข้าตังเอ้ย
แรงขึ้นกว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวขอ music ให้ยูสุเต้นหน่อยครับ
โอเคไป
ค่ะพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง music
เออ
ไปยูสุยูสุไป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 
ไปเฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เออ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 
เบียดถอยหลังเบียด
ไปไปไป
เฮ้ย
เต้นทุก
เดี๋ยวเน็กเดี๋ยวเน็ก
นี่
เดี๋ยวเน็กไม่ยอมเดี๋ยวเน็กไม่ยอม
ป้าป้าป้าอ่าขอเสียงปรบมือให้ยูสุมูมูด้วย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงกันไม่ได้เลยคือเต้นกันทุกคนเลยเมื่อกี้เออ
ใช่ และความพิเศษวันนี้นะคะ
ทำไมครับคุณแกง
เป็นวันเกิดของมูมูด้วยแหละ
ว้าวอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้อุญญาอุญยายช่วยร้องเพลง
ร้องเพลง
Happy Birthday ดีกว่า
แต่ว่ามูมูก็จะต้องเต้นไปด้วย
เออ
กับเพลง Happy Birthday ได้ไหม
ได้ไหม
เริ่มปรึกษา Avocean แล้วว่าเต้นไงวะ Happy Birthday เต้นไงวะ อ่ะมาเดี๋ยว Happy Birthday มูมูกันหน่อยนะมาถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ไป Happy birthday to you Happy birthday to you แครกแครก Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เร็วขึ้นไป
Happy birthday to you
Lunar ยังไง
Happy birthday to you
ไปไป
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Day to you ซูมูมูอ่า
you น่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักมากเป็นเด็กดีนะยูสุมูมูนะ
เออ เจริญเจริญนะลูก
เออเอาทุกคนกอดยูสุมูมูหน่อยกอดยูสุมูมูหน่อย
อ่าก่อนหน่อย นิวเน็กก่อนหน่อย นิวเน็กก่อนหน่อย
นี่วันนี้วันเกิด
เออ
Happy birthday ค่ะ Happy birthday ค่ะโอ้ยอ่า
Happy birthday ครับ เออเหยียบตีนอย่าเหยียบตีนอย่าเหยียบตีน
ไอ้ ลูก
ให้กอดลูน่าเออ
Lunar กอดยังไงอ๋อโอเคน่ารักมากน่ารักนี่โอ้
ว้าย
ย
ห้ามมวยห้ามมวย โอเค
โอ้ย ไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
อ่ะ
คนสุดท้าย
ตัวจี๊ดเลย เออ
Avocean
อ่า
อ่าวันนี้ Avocean จะมาโชว์ตีลังกา
เออ
แฟนๆเรียกร้องมากเลย
อ่ะ มา ถ้าพร้อมแล้ว Avocean พร้อมไหมครับ อ่า
ยืนยืนพร้อมแล้วยืนพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ไปแทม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 
ทันทะดำทะดำทะดำดำนะ ทะดำดำทะดำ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 
แทมแทมโอเค
โอ เค
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้
โอ้ยโอ้ย
Avocean
อ่าโห เมื่อกี้คือกรรมการอึ้งทุกคนอึ้ง
กรรมการอึ้ง Thailand Got Talent คือ
อะไรก็ได้เลย
กดปุ่มทองแล้วอะ
เลย
เออ
เออ
ไม่เกี่ยว คือใครกระพริบตาเมื่อกี้ไม่ทันนะตอนตีลังกาเร็วมาก
ใช่ไหมเออ
ไปฝึกมายังไงอะวันเนี้ย
เออ
เอ้ยเออเออนี่นี่
นี่
ฝึกฝึกมานานไหมครับ
นานเออ
นานอยู่ โอ้ นี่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 อ่ะโอเค ได้เวลาสมควรเดี๋ยวให้วันนี้มีเรื่องที่จะแบบฝากฝังกันด้วย Avocean
เออ อโวเชียน
วันนี้กี่โมงจ้าพี่ท็อป
ไหน Avocean ฝากผลงานพ่อๆให้กับคุณย่าคุณยายไปดูหน่อยทำท่าทำท่า
อ่า อ่ะ ทำท่าเดี๋ยวพี่ท็อปก็จะพากให้
เออเดี๋ยวพี่แอบแอบพักให้ปะ
บ่ายสี่สามสอง
ขอฝากซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพคืนนี้สองทุ่มครึ่งนะคะ อยากตีลังกาจังเลยเอา
นี่เวท เวทมนต์นี่เวทมนต์เวทมนต์แล้วมีอะไรอีก
เออดีเวทมนต์เวทมนต์แจกไพ่แจกไพ่เออ
อ่ะนี่แจกแจกไพ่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 
เออแจกไพ่แจกไพ่แจกไพ่เออ
เออเอาเอามี
อ่า
อ่า
ขอเสียงปรบมือให้ Avocean ด้วยครั
อ่า
บน่ารักมากๆยังไงฮะ
คุณนี่ข้างๆคุณทางนั้นขอบคุณครับ Avocean
Nilknhake เลย
วันนี้ค่ะ
วันนี้นะครับ
ปล่อย เอ็ม วี Make You Mine ของณนนท์เป็นครั้งแรกอ่า
เออ
อ่ะมา
ดูกันหรือยังเออมาเดี๋ยวให้
เดี๋ยวมาเดินเดินมาข้างหน้าหน่อย
Nilknhake ตรงกลางเลยลูกเออ
มีอะไรจะฝากไม่พากแต่ว่าเดี๋ยวให้ทำท่าฝาก
ให้ทำท่าเออ
พร้อมไหมคะ Nilknhake พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วอ่ะ
โอเค หนึ่งสองสาม
สองสาม
เอ
ไป โอ้ยโอ้ย
โป๊มากโป๊มากลูกโอ้
โอ้ยว้าย
ยโอ้ย
ว้าย ว้ายมันมันเซ็กซี่เกินเนาะ
พอแล้วลูกพอลูก เซ็กซี่เกินเซ็กซี่เกิน
วันนี้น้องนนท์ก็เซ็กซี่เกินเนาะไป
เออ เออ อ่า ปามน้องหน่อยปามน้องหน่อย
แพ้กว่า คือ
มาเซ็กซี่เกินลูกเออ
คือ Nilknhake อะแพ้เสียงในหัวแล้วก็คือเซ็กซี่มาก
เออ
ได้ดู เอ็ม วี แล้วรู้สึกว่าเออแบบ Make You Mine เซ็กซี่อ้าย
make you mine เอ้ย อ่ะ
ฝากด้วยนะ เอ็ม วี มิวสิกวิดีโออ้าย
เอ้ ย
ได้ Lunar ผู้หญิง Lunar ผู้หญิงอุ้ยปิดตานะ Lunar ปิดตาปิดตาเลย
มานี่ลูกมานี่เลยมานี่ เอ้ย ตอนนี้คือชอบโชว์ไปแล้วมานี่เลยลูกโอเคมาโอเค
โอเคฝากมิวสิกวิดีโอ Make You Mine ของณนนท์ด้วยนะคะปล่อยวันนี้วันแรกเลยนะคะ
อ่านะครับตอนนี้ premiere แล้ววันนี้นะครับโอเคมา
ตอนนี้ เฮ้ยอ่ะยังไงยูสุมูยังไง
ทำไมครับเอ้ยเอ้ย
ยังไง
อยากเห็นอ่ะ
ไป
ยังโชว์อยู่
เอาละฮะตอนนี้
ครับ
ทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าท่านบริเวณบูธ
อ่า
จี เอ็ม ที วี พร้อมเรียบร้อยแล้ว
โอเค
นะเดี๋ยวเราลาไปด้วยดนตรีให้เต้นแล้วลงจากเวทีไปเลยเต้นพร้อมกันนะ
อ่าได้เลยมา โอเค
มาสำหรับวันนี้พูดคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พร้อมไป สวัสดีครับ
ไป
ดนตรีมา
บ๊ายบายอ้าวบ๊ายบายครับ
อ่าดนตรีมาขอดนตรีหน่อยครับหนึ่งทีไป เออเฮ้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 อโอเคอ่าโอเคลงเลยลูกลงเลยลูก
บ๊ายบายครับลูกน่ารักที่สุดเลย อะ น่ารักมากเลยไป
เนวเน็กลูกเนวเน็ก
เตะเลยโยโยโยน่ารักมากครับน่ารักมากครับนี่แต่งตัวให้สวยๆไปเดินตามไปเลยฮะ อ่าพี่ทอฝากนิดนึงครับกิจกรรมของเรา
โอเคเฮ้ยโอเคระหว่างนี้นะคะขอฝากด้วยนะครับกิจกรรมของเรานะครับสามารถซื้อนะครับสินค้า
เฮ้ยหน้าสามหลังสองเฮ้ย
จี เอ็ม Lunar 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 โอเค
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปหน้าสามหลังสอง
อ่าเก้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 าเอ้ยไม่ต้องแขวนลูกเก้าได้เลยเก้าได้เลยเออ
ว้า หน้า หน้าพาไปเต้นหน้าห้านมากเลยนะฮะ
อ่า เออโอเคเดี๋ยวเราฝากกันหน่อยนะครับก็สามารถซื้อสินค้าที่ จี เอ็ม ที วี นะครับ Official Merchandise อย่าบอกอย่า เออโอเค
เชียนอย่าแกล้งกันนะคะเชียนอย่าแกล้ง Lunar นะ
อย่าเชียร์อย่าแกล้งเพื่อนนะเชียนโอเคนะครับ
เดี๋ยวเอามาฟอกมากัดหูเลย
เออ
นี่
โอเคนะครับเดี๋ยวก็จากกันไปเนาะเรามาฝากกันหน่อยละกันสามารถซื้อสินค้านะครับ
ครับ
จี เอ็ม ที วี นะครับ Official Merchandise นะครับในงานนี้ได้เลยนะครับครบทุกห้าร้อยบาทนะครับได้รับเลยคูปองหนึ่งใบนะครับพร้อมสุ่มรับสิทธิ์เป็นผู้โชคดีในกิจกรรม